ว้าวสวัสดีปีใหม่ไทยครับ หรือวันสงกรานต์นั่นเองวันนี้นะฮะก็รวมครอบครัวครับ แล้วก็มานี่สรงน้ำพระแล้วก็ไหว้บุพการีบรรพบุรุษนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เป็นสาวโคราชเราก็ต้องกลับโคราชนั่นเองค่ะ ไปบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
Hi Hi ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงลพบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรบินสันลพบุรีนะคะ ซึ่งเรานะคะก็กำลังจะเดินไปหาคุณพ่อกับคุณแม่ของเรา ซึ่งวันนี้นะคะดิฉันให้ทั้งสองคนเนี่ยมารับนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ darling
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรากำลังจะไปเล่นสงกรานต์กันที่บ้านกันนะครับ วันนี้เราไปกันที่ไหน
ข้าวสารค่ะ
เราไปถนนข้าวสารกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับ
จะให้ดูกันว่าวันนี้เราเดินทางกลับโคราชกันยังไง นี่ สารถีของเรา พ่อเราเอง พ่อต้นค่ะ แล้วเราก็มีสมาชิกเดินทางด้วยอีกคน นี่ น้องเอื้องนะคะหนูบีมาแล้วหนูบีมาแล้ว เดี๋ยวรอทักทายหนูบีกันดีกว่า กลับมาแล้ว เดินทางกันไปที่โคราชต่อกันเลยค่ะสถานีถัดไป ไปเจอกันใหม่ที่โคราชนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ว่าจะกินปิ้งย่าง
เชิญครับนี่
คนถ่ายยิ้มด้วยคนถ่ายยิ้มด้วย
เต็มบ้านหลังเต็มเมือง
มากินตำมั่วนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณแม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเนี่ยสั่งอะไรกันไปบ้าง
ของกินเรามาครบแล้ว เย้ เราหิวกันแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะโซยกันเดี๋ยวนี้เลย
ฮัลโหลมีทำอะไรอยู่
กำลังจะออกไปทานข้าวกับผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ค่ะ
แล้วสงกรานต์ได้ไปไหนไหม
ไปต่างจังหวัดค่ะ ไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ค่ะรดน้ำผู้ใหญ่ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะสงกรานต์รักมีนะ
รักเตเติ้ลครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ และแล้วนะคะเราก็ ถึงบ้านแล้ว แต่ว่าเราต้องล มาเอาของก่อน นี่เขาที่มาส่งเรา เย้ถึงแล้ว
ตี 3:29เราเดินทางถึงบ้านเรียบร้อยครับทุกคน นี่มีคนมาต้อนรับเราด้วย เด็กๆนี่
นี่แหละครับทุกคนถึงที่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้สั่งกันแล้วก็ได้มานั่งอีทกันนะครับ นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วนะครับ อร่อยไหมครับ
ค่ะทุกคนคะและตอนนี้นะคะ เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พาคุณแม่นะคะมาซื้อ นี่ค่ะ นาฬิกานะคะ เป็นของ Giordano ค่ะ ใส่ feel แอป
แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะไปกินข้าวนอกบ้านกันแล้วนะคะ ตอนนี้
กินอะไรดี
นั่นสิ เป็นคำถามที่ทุกครั้งที่ขับรถออกจากบ้านก็จะถามว่า
กินอะไร
กินอะไรดี
นี่นะครับกำลังไปข้าวสารกันนะครับทุกคน ทุกคนถึงข้าวสารแล้วครับ อร่อยไหมครับ โอ้ นี่ทุกคน ยังไง โอ้
คนสวย welcome ค่ะ เข้าสู่ช่อง เย้โอเคค่ะ ตอนนี้เราเจอเพื่อนแม่กันแล้ว แล้วก็ของกิน เต็มโต๊ะเลยคือเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆเลยแล้วก็ feel ผู้ใหญ่เนาะเขาเจอกันเขาต้องแบบมีถ่ายรูปอ่ะเนี่ยดูดิ แม่ โอ้ยน้อง เย้ อันนี้ก็มาไหว้ยายนะคะ
ขออย่าเจ็บอย่าไข้
สวัสดีปีใหม่ไทย
จ้ะเดี๋ยวสอนให้พรุ่งนี้จ้ะถ้าไม่ไปไหนนะแต่ยายนะไม่ไปละเพราะว่า ยายเบื่อคน <laughs> ยายชอบอยู่ที่
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าเช่นเดียวกัน จืดเนาะ
รอก่อนอร่อยกว่านี้
เสื้อเราเอาฟิววันนี้ ให้ทายว่าใส่คู่กับใคร เฉลยนะ นี่ใส่เสื้อคู่พ่อแต่ว่าพ่อเดินเดินเร็วมาก เดี๋ยวเขาไปถ่ายพ่อให้ดู อันนี้ของที่เราเอามาทำบุญวันนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานแล้วนะคะ ซึ่งเป็นงานที่หมู่ดิฉันจัดเองนะคะ นี่ค่ะ เป็นงานเลี้ยงขอบคุณนะคะ ชาวบ้านของเรานั่นเองนะคะ ใหญ่มาก
เป็นหนึ่ง มือให ไหมคะ โอเค
โอเค ตอนนี้เราก็ตื่นแล้ว แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลา6:30นั่นเอง แล้วเราก็จะเดินทางไป วัดนั่นเองค่ะ
โดยมา100 บาท
ขอถ่ายแบบเดียวๆอันเนี้ยถ่ายแบบบรรยากาศ นะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ กรงฮิปโปแคระ น้อง มุกกรอบ เดี๋ยวเราไปดูน้องกันน้องน่าจะอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในต้องเดินลงไป
มีโซนให้อาหารน้องด้วย
หนูก็ถ่ายอยู่นั่นแหละ PDPA นะ ฟ้องได้นะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยใจกับเป็นคนสวยก็เงี้ย
ดูสภาพหน้า เอาอะไรมาปะเขาโอ้ยเย็น ไหนวะ
เดี๋ยวนี้จะซื้อต้มให้กระทงเอง
มีเสียงเคี้ยวกรุบกรอบ
น่ารักจัง
เขาไปแย่งเนี่ย
อุ้ยน่ารัก อุ้ยตกใจ
เฮ้ยคุยตะกร้านี่เอาตะกร้าขึ้นเอาตะกร้าขึ้น
อย่าไปคิด
มองกล้องก่อน มองกล้อง
ยิ้มเนี่ย แม่
คุณยายมือมา
กินข้าวหรือเปล่า เฮ้ยน้องชะโงกหน้ามาแล้วกินข้าวกินข้าว อุ้ย เฮ้ย เจ๋งอ่ะ
หมดแต่พอเราจะอุ้มเขาขึ้นเนี่ยเขาจะดิ้นเขาจะหนี
โอ้ป้อนข้าวโอ้ยเขาเดินมาหา น่ารักจัง
ใช่ไหม
ทุกคนเรามูฟมาที่ร้านข้าวกันละ ตอนคือเราอ่ะหิวโพดเราเลยกินไปก่อนแล้ว
หิวเกินหิวโพดภาษาโคราช
หิวหิวเกินหิวเกิน
ก็ได้เวลาที่เราจะไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ข้างนอกแล้วนะคะ เพราะทุกคนนะคะก็ได้มารวมตัวกันอยู่ข้างหน้าบ้านแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง
บอกอยู่นานๆเลยนานๆเลย
ทุกคนวันนี้วันที่ 15 เรามากินหมูกระทะกัน พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพละ เดี๋ยวไปดูตอนพ่อแม่ส่งเรากลับกันพรุ่งนี้ ทุกคนตอนนี้เราอยู่บนรถไฟแล้วตื่นเต้นอ่ะขึ้นรถไฟครั้งแรกอันนี้พ่อแม่มาส่ง เจอกันอีกทีที่กรุงเทพนะทุกคน สงกรานต์นี้เดอบวมมาเล่นน้ำกับแม่
สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคน happy วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย
ปีใหม่หรือสงกรานต์นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ แล้วก็ปลอดภัยในปีใหม่แล้วก็ตลอดไปเลยนะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยครับโอ้